สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาพ้อกับสาวอุ้มในช่วงยามบ่ายเนาะค่ะ กะมื้อนี้สาวอุ้มจะพามาเฮ็ดปาท่องโก๋เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นปาท่องโก๋แบบฉบับบ้านๆง่ายๆเนาะค่ะ บ่ต้องนวดแป้งเองเนาะค่ะ สาวอุ้มจะใช้แป้งพิซซ่าเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปเนาะค่ะ สาวอุ้มซื้อมาจากโคนัทเนาะค่ะ จะมีขายอยู่ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะค่ะ หาซื้อได้ค่ะ แต่สาวอุ้มจะเฮ็ดบ่หลายดอกค่ะ ถ้าว่าเฮ็ดเหลือจั่งซี้แหมค่ะ เราก็สามารถเก็บไว้ได้เนาะค่ะเนาะ สาวอุ้มจะเฮ็ดกินนิดเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งสำเร็จรูปค่ะนี่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ สาวอุ้มก็จะแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะ แป้ง เนื้อแป้งเนาะค่ะ มันจะคล้ายๆกันเลยค่ะ มันจะคือกันกับปาท่องโก๋ค่ะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องไปนวดแหมค่ะ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดแป้งเอง หรือว่าเสียเวลาเองจั่งซี้แหมค่ะ แบบนี้สะดวกสบายกว่าเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ใดจะนวดแป้งเองก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ อันนี้สาวอุ้มมาแนะนำกันซื่อๆเนาะค่ะ สาวอุ้มก็จะใส่นิดเดียว มื้อนี้จะกินนิดเดียวค่ะ เฮ็ดให้ลูกให้สามี เพราะว่าสาวอุ้มกับสามีกินกาแฟค่ะ กาแฟยามบ่ายเนาะค่ะ บักหล้าก็จะชงโอวัลตินให้เพิ่นกินค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ บ่ต้องยุ่งยาก บ่ต้องนวด บ่ต้อง สาวอุ้มก็จะตัดแบบจั่งซี้เลยเด้อค่ะ นี่ นี่ ตัดไปเลยค่ะ อันนี้ส่วนที่เหลือสาวอุ้มก็จะเก็บเข้าตู้เย็นต่อไปค่ะ นี่สาวอุ้มก็แบบนี้เลยค่ะ มักกินแบบน้อยๆไหมค่ะ ชิ้นน้อยๆเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็สิเฮ็ดเป็นแบ่งมาจั่งซี้ไหมค่ะ นี่ ตัดเป็น หรือว่าผู้ใดจะเฮ็ดแบบจั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าผู้ใดจะเฮ็ดเอาติดกันจั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าสาวอุ้มขอเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆเอาค่ะ ชิ้นน้อยๆ ชิ้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขอสาวอุ้มตัดก่อนเนาะค่ะเด้อ นี่ค่ะ สาวอุ้มก็เฮ็ดกินแค่นี้พอเนาะค่ะ ผู้ใดจะเฮ็ดเป็นรูปแบบใดก็ได้เด้อค่ะ สาวอุ้มก็จะเฮ็ดเป็นชิ้นแบบนี้เนาะค่ะ เวลาเอาลงน้ำมันก็ดึงประมาณจั่งซี้เนาะ ดึงแล้วก็เอาลงเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดจะเฮ็ดโตติดกันก็ได้เด้อค่ะนี่ ก็แล้วแต่เนาะค่ะ ผู้ใดมักแบบใด สะดวกสบายแบบใดเฮ็ดเลยค่ะ เดี๋ยวสาวอุ้มจะพาไปทอดเนาะค่ะ เอาไปทอดกันค่ะ น้ำมันกำลังร้อนเนาะค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาใส่ไฟกลางเด้อค่ะ อย่าให้แฮงหลาย ถ้าแฮงหลายมันจะไหม้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สาวอุ้มก็เอาหรี่ไฟลงค่ะ จากนั้นสาวอุ้มก็จะเอาแป้งเนาะค่ะ ดึงแบบจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็เอาลงเลยค่ะ นี่ดึงแบบจั่งซี้ก็เอาลงเลยค่ะ แล้วก็พลิกพร้อมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นปาท่องโก๋ขาเดี่ยวเนาะค่ะ สาวอุ้มก็เฮ็ดตอนน้อยๆค่ะ เห็นบ่ค่ะ เฮ็ดตอนน้อยๆเอาค่ะ แล้วแต่ความมักค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกับนมเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุ้มจะมากินให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ ว่ามันแซ่บบ่ กรอบค่ะ กรอบแฮงค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีบ้านๆง่ายๆเนาะค่ะ เอามานำเสนอกันเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องไปเสียเวลานวดแป้งเองเนาะค่ะ ปาท่องโก๋ต่างแดนก็คือเอาแป้งพิซซ่ามาล่ะค่ะ เอามาเฮ็ด ก็เฮ็ดได้หลายเทื่ออยู่ค่ะ เพราะว่าแป้งมันหลายอยู่เนาะค่ะ เราสามารถเก็บไว้ได้หลายมื้ออยู่ค่ะ เราก็เบิ่งวันเดือน ว่าวันเดือนปีมันหมดอายุเนาะค่ะ แล้วก็สาวอุ้มซื้อมาแค่ 1 เหรียญ 29 เซนต์เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็กรอบคือจั่งบ้านเฮาเลยค่ะ ก็เป็นปาท่องโก๋เหมือนบ้านเฮาล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ไว้กินกับกาแฟยามเช้ายามบ่ายเนาะค่ะ มื้อนี้สาวอุ้มก็พามาเฮ็ดปาท่องโก๋ขาเดี่ยวแบบบ้านๆเนาะค่ะ สไตล์สาวอุ้มคือเก่าค่ะ สาวอุ้มขอตัวก่อนเนาะค่ะ ค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ